呼噜呼噜睡大觉 นอนกรนเสียงดัง ฮูลูฮูลู 冬天到了，小猴子在森林里走来走去。他说：“没有人跟我一起玩，我好孤单呀。”ฤดูหนาวมาถึงแล้ว ลิงน้อยกำลังเดินไปเดินมาในป่า เขาพูดว่า ไม่มีใครเล่นกับฉันเลย ฉันเหงามาก 于是他走到了青蛙的门前，敲敲门：“青蛙，青蛙，快出来陪我唱歌吧。”ดังนั้นเขาจึงเดินไปที่ประตูบ้านกบและเคาะประตู กบ กบ ออกมาร้องเพลงกับฉันเถอะ 呼噜呼噜，青蛙正在睡大觉。原来青蛙在冬眠。ฮูลูฮูลู กบกำลังนอนหลับ ปรากฏว่ากบกำลังจำศีล 小猴子又来到了小花蛇的门口。小花蛇，小花蛇，快来陪我跳舞吧！ลิงน้อยมาที่ประตูบ้านงูน้อย แล้วพูดว่า งูน้อย งูน้อย มาเต้นรำกับฉันเถอะ 可是里面还是传来了一阵呼噜呼噜的打呼声。原来小火蛇也在睡大觉，它也在冬眠呢。แต่ในบ้านก็ยังมีเสียงกรน ฮูลูฮูลูอยู่ภายใน ปรากฏว่า งูดอกไม้ตัวน้อยกำลังนอนหลับ มันก็กำลังจำศีลด้วย小猴子接着去了小熊家，可是小熊也是在冬眠。ลิงน้อยเดินไปที่บ้านของหมีน้อย แต่หมีน้อยก็กำลังจำศีลเช่นกัน小猴子感觉到很孤单，他说：“哎呀，我一个伙伴都找不到。”ลิงน้อยรู้สึกโดดเดี่ยวมาก เขาพูดว่า โอ้ ฉันหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลยสักคน小朋友们，你们想不想陪小猴子玩啊？แล้วเพื่อนๆทั้งหลายล่ะ อยากจะเล่นเป็นเพื่อนกับลิงน้อยไหมครับ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ